บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบแปด ตรงกับวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้ากรรณิการ์ อุทัยเพ็ชร ขอเปล่งวาจาสาธยายพระพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควร แก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเรสุ อัตรคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเป คิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปรเทจคาเม ตลุวนาคหะเนเคหวัตุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวา ชลทลวิสเมยขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสาวนากาโลอะยัมปทันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมโหตุสัพพุปัตถวา มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมโหตุสัพพุปัตถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมโหตุสัพพุปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะอัทโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตตะโหสิอยังโคภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะยันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาปัสยมติอัตโคตาเทวตาเสยธาปินามภรวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปาสาริยปัสสาริตังวาพาหังสมินชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุละหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังเออัตถังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสติเกอิมังคาถาภาสิมหาสมโยปวานาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะ อิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโคอปราเทวตาภคโตสติเกอิมังคาถาภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสูจิตตังอัตโนอุชุมะกังสุสารถีวาเนตานิคะ อินท เหตวาอินทริยานิรคันติปันติตาติอัตโคอปราเทวตาภคโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเจตวาขีลังเจตวาปาลิคังอินทขีลังโอหัจจามะเมชาเตจรันติสุทธาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอปราเทวตาภคโตสติเกอิมังคทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโคภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัตตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตพระมยวเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยตาปิ ไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิติตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเตสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนาสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกามนุกัสสามิยะถาภูมาตทัสเสตาเยสิตาคิริคัปปะลังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนาสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวันเนกปิรวัตเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปมะกะลุงสุตวาพุทธสัสสาสนังเตสัมปาตุละหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทสงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสัพพาภูดาอาหุตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกยาภิกันตาเทวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุปโสสัตตสาสาวยคาภุมาคปิลวัฏวาอิทิมันโตจุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนางจัสสหัสสะเหมวัตตายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนางสาตาคิลาติสหัสสายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนางอิเจเตโสระสะสหัสสา ยะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนางเวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนางกุมพิโลราชเคหิโกเวปุลสานิเวสนังปิโยนังสตตสาสังยะขานังปยิรูปสติกุมพิโลราชเคหิโกโสภคัสสมิติงวะนางปุริมันจทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติคันธปนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตจุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนางทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาปรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนางปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนางอุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนางปุริมาทิสังสัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปจิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจาตุโรทิสาทัทธลมนาอัฏฐังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถามายากุเดนทุเวเดนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะ กินุคันทุนิคันทุจะปนาโทอุปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสพโพอาคูปัญจสิโคเจวะทิมพลูสุริยวัชสะเอเตจันเยจราชาโนคันทปาสาราจุภิโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมติงวะนังอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสลาสัตจกากัมพลสัตลาอาคูพายาคาสยาติภิยามุนาทัตลัทธาจะอาคูนาคายสติโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวะนังเยนาคะราเชสหสารันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนมัชชปัตตาจิตลาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคะราชานมาสีสุปนโตเขมมะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจหิอุปวะหยันตานาคาสุปนาสารนามกังสุพุทธัง จิตตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ปาตโรวัสวัสเสเตทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิติจาปหาราโทนมุจิสหสตัญจะปริปุตตานังสพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภาลิงเตนะลาหุพัตตมุปาขมุงสมโยธานิพัตตันเตภิกขุนางสมิติงวะนางอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัตถากายาสเพนานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนางเวนทูจะเทวาสาลีจะอัสมาจะทุเวยะมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนางวัสโวเสโทสโกปาคปุรินทโททัสเสเตทัตถากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนางอาถาคูสาภูเทวาชลามาสิขาลิวาอริตกาจโลชาจะอุมบาปุพานิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยะรุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนาง สมานามหาสมานามนุสามนุสุตมา คิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหริโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัตถากายาสพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนางสุกากาลุมหาอรุณาอาคูเวคะนาสาสหะโอทาตะกยหาปโมขาอาคูเทวาวิจักนาสทามตาหารคจามิสกาจยสัสสิโนทนายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัตถากายาสเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนมุทัมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนังเคมิยาดุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนสัมปิตกาลามเสถาโจตินามาจะอัสวานิมารติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตาทัสเสเตสัตถากายาสเพนานัสวันิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนมุทัมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนัง สัทเถเตเทวนิกายาสเพนานัตตวนิโนนามันวะเยนะอาคันจุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒาชาติมัคคีลังโอคตินมนาสวังทักเขโมคตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโลติโสจะโสภคสมิติงวะนางสหัสพัมมะโลกานังมหาพมปิติตติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทเสสะอิสระอาคูปัจเจกวัสวัติโนเตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมารเสนาภิกามิปัสสะกนะหสามันติยังเอถกนาถะพันธถะราเกนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรถะมะโวมุญจิตโกจินังอิติตถามหาเสโนกนะหาเสนังอเปสยิปานินาตมหัจจะสลังกตวานเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอัสยังวเสจันจะสัพพังอภิญญายะวาวาคิตวานจักขุมาตโตอมตยิสถาสาวเกสาสเนระเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังวิตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัจโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปรกรนะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุราพรหมสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพมชยประสิทธิภวันตุเตชยชยธรณีธรณีอุทธิอุทธีนทินทีชยชยคคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนะเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีรโสมพีนาเกณฑนาคีปีศาจภูตกาลีชยชยทุนนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาธานมุขชาชยชยวรุณมุขสาตราชยชยจำปาทินาคคุลคันโตชยชยคัจฉคนนตุรงสุการผู้ชงสีหาพยคทีปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสัทธาสุชยาชยชยธรณีสารติงสัทธาชยชยมังคลาลัญญาภวเคชยชยวรุณยักเขชยชยรักขเสสุรพุชเตชา ชยชยพระเมนทคณาชยชยราชาธิราชสัจชัยชยชยปัตวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโลหะโลหะลินเทวาชยชยพรหมาสุรโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมารวิอินโทจะเวนเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปชุนโหกุมารโรทัตลัทธโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชยโยปิพุทธสสสิริมโตอายังมาลสสจะปปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสสิริมโตอายังมาลสสจะปปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสสิริมโตอายังมรัสสจะปปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสสิริมโตอายังมรัสสจะปปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสสิริมโตอายังมรัสสจะปปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสสิริมโตอายังมรัสสจะปปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชัยสุเชมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมุตโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันตเทปทักขิเนเตอัทธลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหถาสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิกตาธิกายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏนาเตสังสพเพปุเรนตุมโนรัฏฐายุตตกาเลสปวัสสันตุวัสสังวัสสาราหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยัตถาระหัง บทสวดธรรมนิยมสุตตัง นิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาคปินทิกัสสะอาราเมตัตตละโคภควาภิกขุอมเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจสุสุมภควาเอตทโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธัมมนิยามตาสเพสังขาราอนิจจติ ตังตถาคโตอภิสัมพุจติอภิสัมอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวารติวิภาจติอุตนิกโรติสเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติ ปัตถเปติวิวารติวิภาจติอุตนิกโรติสเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพธัมมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุจติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวารติวิปัจจติอุตนิกโรติสเพธัมมานัตตาติอิธัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานวคเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถะตีตังปะหินันตังอัปปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจโยธัมมังตถะตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุภโรหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเจวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตังตังเวภัตเตกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้ราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้ว ดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารและคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นสิ่ง ทั้งที่เป็นสังขาร และไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังวยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริ โยสานัง เมชีวิตตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ จุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน ติงคลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมะลิสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตัตเถวหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภัตเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิกตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามตินางสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ธูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะ ภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตถะวิหารมันเตเลเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปัสสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสปานพุตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภุชายเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยังตาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัตถายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมธัมเปปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยมะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธัสสะสาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุฒิภายวายะสตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตตลาชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปสิทธิยาทานังททันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขจันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งหลาย ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ